น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสับตะไคร้ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋านี่ได้บักเขียบค่ะพี่น้องจ๋ามีทั้งมะเขียบฝ่ายแล้วก็บักเขียบหนังด้วยค่ะพี่น้องจ๋าซื้อมาตอนกลับมาจากบ้านเนาะค่ะเนาะซื้ออยู่แถวๆไอ้เลยไอ้ก้อนจะถึงลำตะคองเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะได้มาสองกิโลโลละห้าสิบบาทเด้อค่ะพี่น้องจ๋านี่มีทั้งมะเขียบหนังแล้วก็บักเขียบฝ่ายมันตอนเฮาซื้อน่ะบ่ทันได้สุกดอกค่ะแม่ค้าบอกว่าประมาณมื้อนึงหรือสองมื้อเด้อจ้าจังสิกินได้สุกแล้วจ้าบาทนี่ครบสองมื้อแล้วจังกากแม่น้องวุ้นมามากินกันเลยค่ะสำหรับบักเขียบบักเขียบหรือว่าน้อยหน่านะคะพี่น้องจ้าน้อยหน่าน้อยหน่าก็ว่าได้ค่ะนี่ แม่น้องวุ้นสิเอาบักเขียบ หนังก้อนกันไอ้ฝ่ายก้อนกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะเอาหน่วยนี้พี่น้อง หน่วยนี้เป็นตาแซ่บนี่ มาค่ะหน่วยใหญ่ๆเลยพี่น้อง สิกินย่างละหน่วยเหรอพี่น้องจ๋าอู้ วาบพี่น้องจ๋า ขออนุญาตว่างก่อน โอ้ย เนาะ อืม หวานมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้บ่ผ่านพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันสิตกใส่ พี่น้อง เอาหน่วยนี้บ่ทันได้สุกปานใด เอาหน่วยนี้ก็แล้วกันเนาะ โชว์ไหมพี่น้องหน่วยหน่วยหน่วยที่แรกบ่งาม นี่ค่ะ โลละห้าสิบบาทดูค่ะเนื้อมันอันนี้เป็นมะเขียบไฟเด้อค่ะโอ้ยมะเขียบไฟจ้ะอันนี้ไฟหนังมันสิเป็นอีกแบบนึง อืม หวานพี่น้อง เขียบฝ้าย ซื้อมาสองโลโลละห้าสิบบาท ได้หยังก็มากินโชว์กินอ่างล่ะค่ะพี่น้องจ้า ซื้อตอนกลับบ้านมาแต่เฮ็ดโรงทานเนาะค่ะเนาะ อืม หวานดีพี่น้อง อืม อืม อุ้ยขอโทษขออภัยเสียงรถเด้อพี่น้องเด้อจะเป็นแลนแห้งรถก็ได้ มาหอนนี่บิดใส่รถ อืม แซ่บพี่น้อง ก็สิจ้งไว้ให้ พ่อน้องวุ้นกับน้องปอน้ำอยู่ดอกจ้า ถ้าผู้ใดไปเซ็นในถนนมิตรภาพเนาะจ้าเนาะไอ้ผ่านลำตะคองไปสิเห็นเขาเจ้าเฮ็ดไอ้ เป็นซุ้มขายนำทางยาวไปเลยพี่น้องจ้าบักเขียบมันสิเป็นฤดูกาลของมันอยู่เนาะ ขายหลายอย่างจ้ะเทิงบักเขียบเทิงข้าวโพดเทิงบักหมี่ อืม แซ่บ อืม บัดนี้สิมาลองหนังพี่น้องนี่เอาหน่วยนี้เนาะ บัดนี้มาเขียบหนังพี่น้องจ้า อันนี้ก็สิจ้งไว้ ให้พ่อน้องวุ้นกับน้องปอ นี่โชว์ไว้พี่น้อง บัดนี้สิมาเขียบหนังนะเวลาเฮาปอกนะเปลือกมันสิออกก่อนมันสิบ่แตกออกคือจังบ่เขียบฝายดิพี่น้องนี่มันสิเป็นแบบนี้แม่น้องวุ้นสิแกะเปียกมันออกให้เบิ่งแล้วก็สิกินโชว์เลยนะคะพี่น้องจ๋า นี่ มาเขียบหนังนี่เปลือกไอ เนื้อมันสิติดกันค่ะพี่น้องจ๋าส่วนเปลือกมันเวลาเฮาปอกนี่มันสิออกมาแบบนี้ เดี๋ยวปอกให้ดูนะคะ สุกหวานเลยที่แล้วค่ะนี่ นี่ค่ะ <laughs> เสียงน้องมีตังกินผักบุ้งพี่น้องยำแคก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 อยู่นั่น เนาะค่ะเนาะโอ้ยขอเซ็ตมือกันได้จ้ะ อืมเอาไปไกลแท้เนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นมะเขียบหนังหรือว่าน้อยหนาพันหนังเด้อค่ะพี่น้องจ้าปอกเปลือกออกแล้วก็สิเป็นแบบนี้เดี๋ยวสิกินโชว์เลยพี่น้อง หนังแซ่บก็ฝ่ายค่ะพี่น้องจ๋าเม็ดน้อยเนื้อเยอะค่ะเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนื้อมัน ในบ่ค่อยมีนะพี่น้องจ๋า อืม <coughs> หวานจนสมัคร คลิปนี้กินผู้เดียวพี่น้องจ๋าน้องปอท่านตื่น <laughs> นำผู้เดียวเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเวลาเรากินเราปอกเปลือกมันออกเปลือกมันจะร่อนออกแต่ว่าถ้าเป็นมะเขือไฟมันสิติดไปน้ำเปลือกเลยพี่น้อง เวลาเรานี่หนังมันสิออกแบบนี้ ใส่มือแล้วเนาะค่ะเนาะ ไม่ได้ใส่ซ้อนใส่ซ้อมดอกบ่แม่นอันนั้นกินมือมันยังแซ่บ นะค่ะ หวานหวานพี่น้อง อืม หล่อนในพร้อมพี่น้อง อืม แซ่บ อยู่หน้าก็มีค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าบ่ได้เก็บเอา ตากับยายบอกเก็บเอาอยู่แต่ว่าแม่นูนบ่ได้เก็บ มันบ่ได้เสียเงินบ่แซ่บแม่นูน <laughs> ร้อยหนึ่งค่ะเมื่อนี้ โลละห้าสิบบาทซื้อสองกิโล หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกหน่วย หน่วยใหญ่ดิค่ะหกเจ็ดหน่วยกับหน่วยแรกกินบ่ได้เน่าก่อนเพราะว่ากินบ่ทัน หนังนี่สิเม็ดหน่อยเนื้อหลายค่ะพี่น้องจ้า ถ้าผู้ใดไปถนนเส้นนั้นก็แวะซื้อกินได้เด้อค่ะเด้อแซ่บดีอยู่ มาค่ะ แม่น้องวุ้นก็กินไปผู้เดียวสามหน่วย สามกับสามกับสี่เป็นนี่เจ็ดหน่วยจ้ะสองกิโลได้เจ็ดหน่วย ก็สิ อืมได้หน่อย ก็สิกินแค่สามหน่วยละค่ะ ที่เหลือก็สิจงไว้ให้น้องปอกับพ่อน้องวุ้นเนาะค่ะเนาะเหลือฝ่ายหน่วยหนึ่งกับหนังสามหน่วยค่ะพี่น้องจ้า มันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> แซ่บอยู่เด้อค่ะหวานดีอยู่เสียอย่างเดียวมันสิบ่มีรสหอมคือบักเขียบบ้านเฮาเนาะบักเขียบน้อยบ้านเฮานี่หอมดีตาตีออกมานี่ เวลากินมันสิหอมแซ่บแต่ว่าอันนี้มันมันหวานแต่ว่าหังบ่มีกลิ่นหอมโอ้ยรสก็ได้ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อค่ะพี่น้องจ้าแม่น้องวุ้นได้บักเขียบหรือว่าน้อยหน่ามาสู่พี่สู่น้องกินค่ะบ่มีอีหยังหลายมากมายเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้นะคะเด้อก็อย่าลืมค่ะแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมบ้านแม่น้องวุ้นมากินบักเขียบนำกันเด้อค่ะพี่น้องจ้ากินบักเขียบแล้วก็อย่าลืมค่ะพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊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 งที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะและเข้ามาให้กำลังใจกันแล้วอย่าลืมแนะนำเมนูกันมาได้ด้วยค่ะพี่น้องจ๋าแนะนำเมนูเข้ามาได้ใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะว่าอยากให้แม่น้องวุ้นเฮ็ดเมนูอีหยังสู่กินอยากให้แม่น้องวุ้นกินอีหยังโชคกะพิมพ์แนะนำกันเข้ามาได้เด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อจังพบพ้อกันใหม่ไลหน้าคลิปหน้าค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบาย